สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองห้าหกสาม ของชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กันยายน ถึง สิบสอง ตุลาคม การทำนายดวงแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะ ส่วนใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ และใครที่สนใจจะดูดวงกับอาจารย์หุยก็สามารถติดต่อได้ทางไลน์ดีที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าครึ่งปีหลังนี้นะ ชาวราศีกันย์เนี่ยดวงชะตาของคุณในแต่ละเรื่องนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับดวงในเรื่องการงานของชาวราศีกันย์นะคะ อาจารย์จะค่อยๆทายไล่ไปทีละเดือนนะคะ ตั้งแต่กรกฎาคมจนกระทั่งถึงธันวาคมนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณได้ไพ่ The Death นะ เรื่องของการงานชาวราศีกันย์ช่วงนี้จะน่าจะเป็นเรื่องของจุดเปลี่ยนเรื่องของการงานคุณเลยทีเดียวนะคะ การงานคุณอาจจะมีเรื่องของการต้องปรับเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนสายงานนะ เลิกทำงานจากอย่างหนึ่งไปทำงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายก็อาจจะมีลักษณะของการเปลี่ยนสินค้า จากที่เคยขายดีอย่างหนึ่งแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นขายอย่างอื่นนะคะ คนที่ทำงานทำงานกิจการต่างๆมาแล้วไม่ค่อยวางแผนอาจารย์ต้องคงต้องบอกให้คุณเตรียมใจไว้เลยว่ามันงานที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะต้องแบบถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ บางคนที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะต้องถึงเวลาที่เราจะได้ลาออกมาทำอะไรของตัวเองนะคะ หรือว่าบริษัทเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินกิจการอะไรต่างๆต่อไปได้นะคะ ต่อมานะ ดวงการงานในช่วงเดือนแปดนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ Three of Wands ดูเหมือนว่าช่วงเดือนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังมองหาอะไรอะไรใหม่ๆอ่ะ มองหาสิ่งใหม่หรือว่ารอรับฟังข่าวคราวในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะเป็นงานต่างประเทศหรือว่างานต่างจังหวัดงานถิ่นถิ่นที่ไกลๆหน่อยนะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะใช้เวลากับโซเชียลมีเดียหรือว่าเรื่องของงาน marketing งานประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะ ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ยังมีงานทำอยู่ต่อไปเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเนี่ยมากหน้าหลายตานะคะนะมีเรื่องของการที่เราจะต้อง ถ้าหากว่าทำงานออนไลน์ก็จะมีเรื่องของการซื้อโฆษณานะหรือมีการเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะร้านค้าบริษัทของเราเนี่ยนะคะเพื่อที่จะหาลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเพิ่มด้วยนะต่อมานะคะการงานในช่วงเดือนเก้านะคะ Nine of Swords นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องช่วงเดือนเก้าในเรื่องของการงานน่าจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกแบบว่าสถานการณ์มันไม่แน่ชัดไม่แน่นอนนะคะหรือว่าทำงานไปมันก็จะมีการเรื่องของการเปลี่ยนแผนเปลี่ยนหน้าที่ไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ยนะแทบจะตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะคะคุณอาจจะถูกโยกย้ายตำแหน่งหรือเรื่องของแบบช่วงเรื่องของแบบเอ่อเรื่องของการย้ายไปเพื่อไปช่วยงานตรงนั้นทีตรงนี้ทีอะไรประมาณนี้นะคะเรื่องของการงานมันยังไม่มีรูปธรรมหรือยังไม่มีอะไรที่มันแบบว่าชัดเจนนะคะ ต่อมาในเรื่องของการงานเดือนสิบนะคะ คุณได้ไพ่ Strength นะคะ เดือนนี้น่าจะมีเรื่องของปัญหาใหญ่ๆ หรือปัญหาสำคัญสำคัญอะไรบางอย่างนะ เข้ามาให้ชาวราศีกันย์ต้องใช้เวลากับเรื่องของการแก้ไขปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะนะอาจจะต้องแบบใช้สมาธิใช้กำลังกายกำลังใจในการจัดการนะคะ แต่อาจารย์มองว่ายังไงยังไงเนี่ยคุณก็ผ่านไปได้นะคะ ช่วงนี้นะคะดีลงานกับผู้หญิงนะคะ หรือว่าจะอาจจะเป็นผู้ใหญ่เพศหญิง หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพศหญิงอะไรพวกนี้ช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะต้องแบบยอมให้เธอนะคะ บางคนอาจจะมีเจ้านายคนใหม่เข้ามาเป็นเจ้านายเพศหญิงที่แบบหญิงเก่งอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะการงานในช่วงเดือนสิบเอ็ดนะคะพฤศจิกายนนะ Knight of Cups นะคะ ดูเหมือนเรื่องของการงานเดือนนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ๆมากนักนะคะ ถ้ามันจะมีขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นปัญหาแบบจุกจุกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ยกวนใจนะคะ บางครั้งคุณก็อาจจะแบบเหมือนบางทีก็น้อยใจเจ้านาย น้อยใจเพื่อนร่วมงานนะคะทำอะไรไปแล้วก็เหมือนแบบทำดีไม่ได้ดีเขาไม่เห็นค่าของเราอะไรทำนองนี้นะ แต่ว่าอาจารย์ก็ต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าท่าทีของคุณในช่วงเดือนสิบเอ็ดเนี่ยบางครั้งนะคะ เจ้านายหรือคนรอบข้างมองคุณอาจจะเหมือนทำตัวไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่นะคืออารมณ์ไม่ค่อยหนักแน่นนั่นเอง ต่อมานะการงานในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนะคะ December นะ Knight of Swords นะคะเอ่อเรื่องของธุรกิจการงานในช่วงนี้เดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็เป็นลักษณะของการเดินทางประเภทที่แบบว่าค่อนข้างฉุกละหุกฉุกเฉินนะคือไม่ได้วางแผนคุณก็ต้องไปละหรือว่าไม่ได้วางแผนคุณก็ต้องลุยละอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาที่หน้างานนะคะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ความฉุนเฉียวนะคะ ความหัวร้อนด้วยในเดือนนี้นะแม้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูกนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าทีมงานคุณเนี่ย เขาไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีที่คุณจะเอาไปทำงานหรือเอาไปใช้นะคะ คุณก็ไม่ควรที่จะทำนะ เพราะว่าต่อให้คุณแบบ ชนะต่อให้คุณแบบว่าประสบความสำเร็จของคุณขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นของแค่คุณคนเดียวเพราะว่าคือคุณอาจจะทำทีมแตกไปแล้วก็ได้อะนะคะ โอเคต่อมานะคะเรามาดูดวงกันในเรื่องของการงานกันเอ้ยเรื่องของการเงินกันต่อเลยขออภัยค่ะ เรื่องของการเงินก็เหมือนเดิมนะคะอาจารย์จะค่อยๆทายไปทีละเดือนทีละเดือนนะคะนะ สำหรับการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะขึ้นมาใบนี้นะการงานก็เดทการเงินก็ Three of Swords นะคะสามดาบแบบนี้นะการเงินจะไม่ค่อยได้อย่างใจนะมีแต่เรื่องชวนหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองทรัพย์สินอาจจะเสียหายหรือเรื่องของการเสียทรัพย์เสียผลประโยชน์นะคะคุณอาจจะทะเลาะกับใครบางคนจนถึงกระทั่งขั้นที่เรียกว่าแบบแตกหักไม่คบเอ่อเลิกคุยนะคะหรือว่าแบบแตกหักกับหุ้นส่วนอะไรกันได้เลยทีเดียวนะคะต่อมานะคะการเงินนะคะสถานการณ์ก็ยังน่ากลัวต่อเนื่องนะคะต้องระวังไว้ให้ดีๆต้องแบบต้องแบบต้องรอบคอบอะนะคะเพราะว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยการงานของการเงินของคุณเนี่ยมันก็ยังได้เป็น The Tower อยู่ดีช่วงเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่คุณอาจจะเสียเงินก้อนใหญ่นะเพราะว่าเสียไปกับเรื่องที่มันจำเป็นนะไม่ไม่ไม่เสียเงินไม่จ่ายก็ไม่ได้นะคะนะอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือเกิดการแบบข้าวของเสียหายต้องซ่อมแซมนะคะนะเออแต่ว่าถ้าหากว่า จะมีอะไรที่ช่วยป้องกันได้นะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้ดวงเดือนเดือนนี้นะ เดือนสิงหาคมเนี่ยนะจดไว้นะคะ ก็คือควรที่จะไปทำบุญนะคะ บริจาคโลงศพ บริจาคให้แบบพวกมูลนิธิกู้ภัยนะคะ อะไรพวกนี้นะคะ เป็นลักษณะของการแก้ดวงไปด้วยก็แล้วกันนะ ต่อมานะคะ การเงินในช่วงเดือนเก้านะคะ Knight of Swords นะคะอ่ะ Nine of Swords ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เรื่องการเงินเดือนเก้าเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง มีความขัดแย้งกับผู้อื่นนะคะ ระวังไว้นิดนึงนะคะ ว่าผลประโยชน์ที่คุณกำลังจะได้หรือคุณกำลังจะไปแบบไปไขว่คว้ามาเนี่ยนะ คุณอาจจะได้ทะเลาะกับคนอื่นนะคะนะ คุณต้องดูนิดนึงนะคะ ว่าผลประโยชน์ในนี้มันเป็นของคุณจริงไหมหรือว่าคุณเข้าไปแข่งแย่งแข่งขันอะไรกับแบบว่า ของคนอื่นมาหรือเปล่านะคะ นี่ต้องดูดีๆนิดนึงต่อมานะคะ การเงินในช่วงเดือนสิบนะคะอ่า King of Pentacles นะคะ หลายคนเลยทีเดียวอาจารย์มองว่าอาจจะมีเรื่องของการติดต่อ Finance ติดต่อธนาคารนะคะ เพื่อขอกู้เงินนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการ รีไฟแนนซ์บ้านนะคะ ขายบ้านขายทรัพย์สินที่มันเป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่เพื่อที่จะได้เงินมานะคะ ช่วงนี้นะคะ การเงินอาจารย์มองว่ากำลังจะเข้ามาแล้วนะเอ่อแต่ว่าช่วงเดือนสิบเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณจะยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรเกี่ยวกับเอกสารสัญญาเรื่องของแบบการเงินตัวเลขอะไรพวกนี้หรือว่าเรื่องของแบบทรัพย์สินภายในบ้านอสังหาริมทรัพย์เนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ มีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่หรือว่าเป็นลักษณะของบริษัททุนบริษัทหลักทรัพย์อะไรพวกนี้เข้ามาคุยกับคุณเข้ามาแนะนำคุณอะไรพวกนี้ด้วย ต่อมานะคะไพ่การเงินในเดือนเดือนเดือน December นะคะพฤศจิกายนไพ่ดีนะอ่าขึ้นมาเป็นละเป็นเป็น The Wheel of Fortune ละมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาละนะคะสี่เดือนแรกนะคะอาจจะแบบทำให้คุณค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินมากเลยทีเดียวแต่พอไปถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะอาจารย์มองว่าการเงินคุณเริ่มดีขึ้นอ่ะจะมีโอกาสใหญ่ๆเรื่องของการเงินเข้ามานะคะนะ ทีนี้นะคะอาจารย์มองว่าโอกาสตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นโอกาสที่แบบว่ามันจะมาแบบปุ๊บปั๊บเลยนะอาจจะไม่ทันตั้งตัวนะคะคุณเองก็อาจารย์มองคุณตั้งหลักไว้ให้ดีๆกันแล้วกันถ้าถ้ามีงานมีเงินอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยรีบๆรับไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปยังไงค่อยว่ากันนะเพราะว่าถ้าหากคุณปฏิเสธไปหรือคุณแบบยึกยักยักอะไรอย่างเงี้ยระวังโชคอันนี้มันจะวิ่งไปหาคนอื่นนะต่อมานะคะการเงินเดือนสุดท้ายของปีนะคะ Three of Pentacles นะคะเอ่อคนที่ทางทำงานประจำอยู่อาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีเรื่องของ โอ ที มีรายได้พิเศษรายได้เสริมอะไรพวกนี้เข้ามานะคะส่วนอาชีพอื่นๆอาชีพอิสระอาชีพส่วนตัวนะคะก็จะมีเหมือนมีช่องทางการทำเงินใหม่ๆนะคะมีงานนอกให้คุณแบบไปรับจ็อบมาแล้วคุณได้เงินมาหมุนนะคะอะไรพวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วงเดือนธันวาคมนะคะหลายคนอาจจะใช้เวลาไปกับกิจกรรมในเรื่องของการซ่อมแซมตกแต่งบ้านช่องห้องหอนะหรือว่าใช้เงินไปกับเรื่องของแบบเรื่องเรื่องราวภายในบ้านอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะ ต่อมานะคะเรามาดูดวงในเรื่องของความรักกันต่อเลย เรื่องของความรักนะคะ อาจารย์ก็ดูเหมือนเดิมนะคะ ก็คือดูไล่ไปทีละเดือนเหมือนกันนะ แต่ว่าก็จะพยากรณ์แยกให้นะคะสำหรับแต่ละคนที่มีสถานะที่แตกต่างกันไป ทั้งคนที่โสด คนที่มีแฟนแล้ว แล้วก็คนที่ยังคุยๆนะคะ หรือว่า status ยังไม่ชัดเจนนะคะ เรามาไล่กันทีละเดือนเลยนะสำหรับเรื่องของความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ Four of Swords นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะเรื่องของความรักเนี่ยจะค่อนข้างนิ่งๆอ่ะนะไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักนะคะ คนโสดก็ยังคงโสดต่อไป แม้ว่าจะมีคนมามองมองคุณหรือจะตั้งท่าว่าจะจีบคุณอะไรประมาณนี้คุณก็ยังคงไม่สนใจเขานะคะนะคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือว่าคนที่มีคนคุยให้ระวังว่าคนคนที่เราคบอยู่เนี่ยนะเขาอาจจะป่วยหรือสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังไม่เห็นอนาคตยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักเพราะว่าติดพันในเรื่องของปัญหาหลายๆอย่างนะคะ อาจจะต้องรอรอรอพ้นจังหวะที่มันแบบว่าชีวิตมันยุ่งยากช่วงนี้ไปก่อนนะ ต่อมานะคะความรักในช่วงเดือนแปดนะคะ คุณได้ The Hanged Man นะคะเออเรื่องของปัญหาความรักยังคงพัวพันแล้วก็พีคสุดอาจารย์มองว่าเออเดี๋ยวมันจะมีจุดพีคอยู่สองเดือนนะธันวาด้วยนะตรงนี้เนี่ยช่วงความรักบรรยากาศความรักจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ ปัญหาต่างสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันทำให้คุณปวดหัวนะคะ บางทีนะคะคืออาจารย์อยากจะแนะนำว่าคุณคุณอาจจะต้องแบบลองมองต่างมุมบ้างนะคะหรือว่าลองเอาความรักความสัมพันธ์ของคุณลองเทียบกับคนอื่นบ้างนะคะบางทีคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาแบบมากอะไรเท่าไหร่หรอกนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่บนคานแล้วก็รอรอคนที่ใช่ต่อไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงมาในในความสัมพันธ์อะไรพวกนี้เลยนะคะ เพราะว่าต่อให้มีคนมาจีบนะคะ คุณก็อาจจะไปเจอคนที่มีพันธะอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ความรักในเดือนสิงหาคมเนี่ยแฟนคุณกำลังเจอปัญหาใหญ่หรือว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาแบบพัวพันแบบน่าอึดอัดกันนะคะ จะเลิกก็เลิกไม่ได้หรือจะไปต่อมันก็ไปก็ไปลำบากนะคะ บางคนเป็นหนี้เป็นสินเพราะแฟนหรือว่าแฟนเป็นหนี้แบบเป็นหนี้เยอะมากจนกระทั่งแบบมันฉุดให้ทั้งคู่มันลำบากไปด้วยกันนั่นเอง ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะแฮงแมนแบบนี้อาจารย์มองว่าความสัมพันธ์มันก็ยังคาราคาซังอ่ะมันยังถ้าหากว่าต่างคนต่างฝ่ายมีมีคนอื่นอยู่นะคะ อาจารย์มองว่าก็ยังเคลียร์หรือว่ายังเลิกกันเพื่อที่จะมาคบกันชัดเจนเนี้ยก็ยังไม่ได้อยู่ดี ต่อมานะคะความรักในช่วงเดือนเก้านะคะเอ่อ Three of Cups นะคะอาจารย์มองว่าอันนี้เนี่ยความรักน่าจะมีคนอื่นนะเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันนะคะนะทั้งเดือนทั้งทั้งเดือนเก้าเดือนสิบเลยนะคะรู้สึกเหมือนกับว่าจะมีคนอื่นนะเข้ามาพัวพันมาปรากฏตัวขึ้นในความสัมพันธ์ด้วยนะคะนะสำหรับคนที่เอางี้ก่อนสำหรับคนสำหรับคนที่โสดนะคะถ้าคุณอยู่โสดๆคุณสบายๆนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเพื่อนๆคนรู้จักคนใกล้ตัวเนี่ยมาแนะนำคนน่าสนใจให้เราได้คุยนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะสถานการณ์ช่วงเดือนเก้ายังไม่มีอะไรมาคุมากนักนะคะก็ยังไปได้เรื่อยๆถึงแม้ว่าคุณอาจจะแบบเอ๊ะจับได้คลับคล้ายคลับคาหรือว่าแบบว่าเออเหมือนแบบคล้ายๆมันมีเซนส์บอกว่าแฟนคุณคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมากสักเท่าไหร่ ส่วนคนที่ยังคุยคุยอยู่นะคะ สถานการณ์ความรักคุณในเดือนเก้าเนี่ยนะ อาจารย์มองว่ามันก็ยังไปได้เรื่อยๆนะ มีโอกาสที่จะเหมือนแบบได้ไปงานเลี้ยงไปปาร์ตี้หรือไปทานข้าวกันไปอะไรกัน ได้ความความรู้จักกันมากขึ้นด้วยนะ แต่พอมาถึงเรื่องเรื่องของความรักในช่วงเดือนสิบเนี่ยนะคะ Five of Wands แบบนี้นะเอ่อถ้าไม่ทะเลาะกันเองนะ ก็อาจารย์มองว่าน่าจะมีคนอื่นนะเข้ามาพัวพันทำให้ทำให้คุณทั้งคู่หรือว่าทั้งกลุ่มเนี่ยนะคะ ที่มันพัวพันกันอยู่เนี้ยนะคะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องแบบฟาดฟันกันเลยทีเดียวนะสำหรับคนโสดนะคะ อยู่ให้ห่างๆความสัมพันธ์ที่มันงี่เง่าไว้นะคะ แม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือเรื่องแบบชู้สาวคาวใคร่อะไรของคนอื่นนะคุณก็อย่าไปยุ่ง มีโอกาสที่คุณจะจะแบบ ถูกดึงถูกชัก ถูกแบบว่าถูกแบบคล้ายๆ แบบว่ามัดมือชกให้เข้าไปแบบไปไปทะเลาะกับเขาด้วย เหมือนแบบว่าต้องไปวุ่นวายกับเขาด้วยนะคะ อยู่ให้ห่างๆนะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วกับคนที่มีคนคุยนะคะ คุณอาจจะเห็นอะไรชัดๆนะคะ ว่าเฮ้ยตกลงนี่คุณแฟนคุณหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาไป มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือมีคนอื่นเข้ามาชอบเพิ่มด้วยไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อาจารย์มองว่ามีเรื่องของการแบบโอ้โหทะเลาะตีกันให้นัวเลยนะเนี่ยนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ Ace of Ace of Wands นะคะถ้าหากว่าคุณยังคบกันต่อนะคะ อาจารย์มองว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า ทั้งคนที่มีแฟนแล้วแล้วก็คุณที่มีคนคุยนะคะเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันสอง status เนี้ยอาจารย์มองว่าคือคุณอาจจะแบบแก้ปัญหาไม่ค่อยถูกทางนะคะ สิ่งที่มันเป็นปัญหานะก็กลับปล่อยคาราคาซังไว้นะคะ ส่วนที่ยังไม่จำเป็นต้องไปจัดการก็ไปยุ่งอยู่ได้นะคะ อาจารย์มองเห็นเป็นแบบนี้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมของแฟนคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่ก็ได้นะคะนะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยให้ความสนใจกันสักเท่าไหร่นักนะคะ คือตัวจริงไม่สนใจมัวแต่ไปแบบว่ายุ่งแต่กับคนอื่นที่มันเป็นแบบว่ากิ๊กเบี้ยบ้ายรายทางอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย อาจารย์มองว่าเดี๋ยวคุณน่าจะมีคนเข้ามาจีบนะ อืม แล้วก็เป็นจีบในลักษณะที่เรียกว่า เอ่อพยายามจะมาชวนขอเดทหรือว่าพยายามจะมารวบรัดแบบว่าเป็นแฟนแบบพยายามที่เขาจะเขาจะพยายามเริ่มต้นคุยแบบว่าแล้วก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นอย่างแบบอย่างรวดเร็วอะแต่บางทีก็อาจจะแบบติดแบบว่าบื้อๆนิดนึงคือเฮ้ยไอ้ที่ควรควรควรจะถามหรือควรจะคุยอะไรเงี้ยก็ไม่คุยมัวแต่ไปแบบอ้อมหน้าอ้อมหลังมัวแต่ไปแบบว่าถามอะไรที่มันแบบปัญญาอ่อนอยู่ได้อะไรมันประมาณนี้คุณอาจจะคิดแบบนี้นะคะ โอเคมาถึงเรื่องของความรักในช่วงเดือนสุดท้ายนะคะจุดพีคที่ต้องระวังเลยเรื่องของความรักชาวราศีกันนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ The Tower นะ Tower นะขึ้นมารู้สึกว่าก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมานะคะ Death Tower ขึ้นมาหลายใบนะราศีกันหลายเรื่องเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยต้องระวังนะคะเรื่องของความรักนะคะต้องระวังความสัมพันธ์ที่ดีเลยทีเดียวทั้งเรื่องของทั้งคู่ที่มีแฟนแล้วนะคะแล้วก็คู่ที่คุยกันอยู่นะคะคุณอาจจะแบบว่าอยู่ๆปุ๊บปั๊บก็ทะเลาะเลิกอยู่ๆปุ๊บปั๊บก็อยู่ๆก็แบบบ้านแตกเตียงหักอะไรประมาณนี้ได้กับอีกกรณีนึงนะคะให้ระวังไว้ดีว่า แฟนคุณหรือว่าคนคุณคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาอาจจะเกิดเรื่องฉุกเฉินนะคะเช่นตกงานหรือว่าเรื่องของแบบว่ามีเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้ส่วนคนโสดนะคะเดือนธันวาคมอาจารย์มองว่าคุณอย่าเพิ่งไปเดทกับใครนะเพราะว่าคุณอาจจะเหมือนแบบอาจจะเจอคนไม่ดีหรืออาจจะไปเจอคนที่แบบประเภทที่แบบพวกเอ่อพวกมือปลาหมึกอะพวกแบบอยากรวบรัดรวดเร็วอะไรประมาณนี้คุณอาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยที่คุณแบบว่าไม่ไม่ไม่ consent กับเขาไม่ไม่ได้ยินยอมกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าโอเคเรามาดูสามใบสุดท้ายนี้กันนะคะก็คือจะเป็นบทสรุปละว่านะว่าครึ่งปีหลังของปีหกสามเนี้ยดวงชะตาชาวราศีกันย์เนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ Conflict Milestones Peace โอ้ดูเหมือนว่าชีตาชีวิตของชาวราศีกันย์เนี่ยจะเจอทั้งเรียกว่าเจอคลื่นลมค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเรื่องของการงานเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการเงินจะค่อนข้างปั่นป่วนนะคะมีเรื่องมีความท้าทายอะไรใหญ่ๆเข้ามาให้คุณต้องแบบใช้ใช้พลังแทบจะทั้งตัวทั้งกายทั้งใจเลยอะในการเข้าไปแก้ปัญหานะคะมีโอกาสที่จะมีปัญหามีคอนฟ lict กับคนอื่นได้ค่อนข้างง่ายมากด้วยนะคะนะเรียกว่าจุดนี้เป็นจุดที่เรียกที่คุณจะได้จะต้องแบบเหมือนจะต้องงัดทุกความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอะเพื่อที่จะผ่านในครึ่งปีหลังเนี้ยไปให้ได้นะคะถามว่ามันทำมันเราเราทุ่มไปไปสุดตัวอย่างเงี้ยเราจะได้อะไรเพราะได้แน่นอนค่ะเพราะว่าใบต่อมาเนี่ยมันเป็นไพ่ milestone นะคะคุณจะได้รับชัยชนะนะคะนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเพียรพยายามนะคะทุกปัญหาที่คุณแก้ไขทุกปัญหาที่คุณพยายามที่จะทำให้มันลุล่วงให้ดีที่สุดเนี่ยคุณจะได้รับชัยชนะคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดนะคะมีโอกาสที่จะเรียกว่าเอ่อถ้าหากว่าใครกำลังเพิ่งเพิ่งซื้อบ้านหรือว่าเพิ่งซื้อคอนโดซื้อที่อยู่อะไรเงี้ยจะมีเรื่องของการตกแต่งบ้านช่องห้องหออะไรพวกนี้เข้ามานะคะมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองนะคะไปงานปาร์ตี้หรือว่าไปงานแต่งงานนะคะหรือว่าอาจจะเป็นงานแต่งงานของตัวคุณเองก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะทีนี้ใบสุดท้ายเนี่ยมันเป็น peace อาจารย์มองว่าช่วงประมาณ หลังจากหลังจากที่ผ่านผ่านเรื่องของความ ความความท้าทายของชีวิตนะคะจนกระทั่งคุณประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะพบความสงบสงบสันติสุขได้นั่นเองอาจารย์มองว่าชาวราศีกันย์หลายคนเลยทีเดียวที่ พอชีวิตช่วงนี้มันเหนื่อยมากๆเนี่ยครึ่งปีหลังนี่มันเหนื่อยมากๆมันมันทุ่มเทมันทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วอะนะคะคุณอาจจะหวนกลับมาคิดถึงช่วงเวลาที่แบบว่าดีที่สุดแย่ที่สุดของคุณนะคะใครหลายคนเลยทีเดียวชาวราศีกันย์จะเริ่มรู้สึกแบบว่าเหมือนปลงตกในโชคชะตานะคะเหมือนแบบว่ามันมันมันเห็นมันเห็นจุดพีคมาแล้วมันเห็นจุดต่ำสุดมาแล้วว่าหลังจากนี้ไปอ่ะนะดูเหมือนหลายคนนะคะอาจจะใช้เวลานี้ในกับการเรื่องของการศึกษาธรรมะเรื่องของการสวดมนต์เรื่องของการแบบวิปัสสนาหาสถานที่สงบสงบใจนะคะแล้วก็อาจจะมีหลายคนเลยทีเดียวที่อาจจะย้ายบ้านคือย้ายย้ายจากกรุงเทพย้ายจากเมืองใหญ่หรือย้ายจากสถานที่ที่วุ่นวายนะคะที่มันเต็มไปด้วยแบบว่า เรื่องของปัญหาเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยย้ายไปอยู่ในที่ที่มันอาจจะเป็นต่างจังหวัดหรือที่ที่มันสงบสงบมากขึ้นหรือคุณอาจจะย้ายออกไปอยู่คนเดียวหรืออาจจะไปอยู่เป็นคู่แค่แบบเรากับแฟนอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะนะก็ต้องบอกว่าดวงชะตาชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเหมือนมันเป็นมันเป็น curve ที่แบบว่ามันถ้าขึ้นจังหวะที่มัน peak เรื่องลำบากเนี่ยมันก็ลำบากมากๆอ่ะนะคะส่วนจังหวะที่มันแบบว่าดีก็มันก็ดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ปีนี้เนี่ยมันจะเป็นปีที่คุณอาจจะต้องก็เรียกว่าใช้พลังจนกระทั่งแบบจนกระทั่งแบบแทบจะหมดหมดก๊อกหมดหมดตัวของคุณเลยก็ว่าได้นะคะแต่ที่สุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็จะพบสันติพบความสุขพบแบบพบสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยอย่างแท้จริงซึ่งบางครั้งมันอาจจะมาจากภายในของตัวคุณเองก็ได้นะคะ ก็โอเคจบกันไปแล้วนะสำหรับดวงในครึ่งปีหลังนี้ของชาวราศีกันนะคะสนใจดูดวงก็ติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้อาจารย์พูดผิดพูดถูกอะไรยังไงไปบ้างเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย